สวัสดีครับ SanMinifarm ครับ เอ้า อาจารย์จ่อๆ ครับนี่นะ มื้อนี้งัวหลาย พอเดช แม่พันธุ์ไปก่อนละ อ่ะ SanMinifarm อ่ะ ได้มาจักหน่อย เอ้า ลืมครับ โอ้ ได้อยู่ครับ นี่แถวนี้ขออนุญาตเรียบร้อยหมดทุกคนแล้วครับนี่ แถวนี้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วครับนะ <laughs> เฮ้ย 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 พรุ่งนี้ไม่ปล่อยครับ <coughs> เลยมาไหว้บาดนี้ บัดยามเขาจูดเลยครับ ยามแลงนี่ครับ มันบ่แม่นคน มาเสียงบั้งไฟชั่ว กับเสียงเครื่องเสียงเขาสิเปิดดังบ่ มันตั้งแต่เครื่องเสียงวัดพาใหญ่นี่ล่ะ มันก็เลย มันก็แนมจั่งซั้นแหละ แต่ว่าคันอยู่ภาคมูลป่าหกนี่ มันก็จักสิแนมจั่งใด มันแล่นอึม <coughs> เอาลงกินน้ำครับ ไปใส่ครับ หิวน้ำ หิวน้ำครับ เออ ไปเบิ่งบั้งไฟบ่ครับนี่ บั้งไฟทันได้จุด <laughs> อื่นมีงานบั้งไฟ เออ มื้อนี้บ่ทันได้กินน้ำครับ
ย่างซ้าย ชิดซ้าย
ได้บ่ครับ บ่แบนเฮา ได้พอ 3 นาทีบ่นี่ โอ้ วันนี้นำหน้าครับ วันนี้นำหน้าครับ โอ้โหครับ
ย่างพวกนี้ย่างนำคนนะ
เออ ใครเนี่ยได้ต้องฟันยางนำหน้า อะไรก็ยากอีก <coughs> นี่ครับ งัวอาบน้ำครับนี่ สะอาดสะอ้านครับ ลูกๆ ขุมขนครับ อาบน้ำมูลทุกวัน วันละสองรอบ เช้าเย็น น้อยๆ แน่ก็อาบน้ำเป็นหมด คราวหน้าต้องซื้อสบู่มาให้นำครับนะ แฟซ่าเทราดหลังก่อนลงน้ำ
งัวมันดีก็กินได้ทั้งเนื้อทั้งหนัง
<laughs> สะอาดสะอ้าน <coughs> เอ้า แมคโครมาเฮ็ดหยัง
ปั้นไอ้น้ำแกง
บ่แม่นเขาเฮ็ดบ่อพักน้ำบ่
บ่ ปั้นน้ำแกง
โอ้ เฮ็ดบ่อพักน้ำประปาบ่ดีกว่าบ่ท่าน
พักน้ำประปามันหยังล่ะ ฟังทางพุ่น
เอ้า ก็ปั้นเป็นสาบ่ได้ก็ได้ แล้วก็เอาท่อต่อไปเอา
ให้มันใสนะ
เออ บ่ให้มันเป็นตะกอนไง
ก็หน่อไม้มาใส่มื้อเช้า
ไผ
ฮะ
บ่ได้ไปหา
เอ้า สุกัญญายางงามเขาโพสต์อยู่เช้า
โอ้ย เขาโพสต์ตั้งนานแล้ว เสาร์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว มันดีดมั้ง
มื้อเช้านี่
ฮะ
มื้อเช้านี่โล 20 บาท
มันแม่นบ่ ข่อยคือบ่เห็น ข่อยบ่ได้เล่นเฟซคือว่า บ่แม่นอันน้องสาวใหญ่เขามาบ่ คือสิมีหลายบ่ซั่น โอ้ย ไปดูใหม่สิครับ โล 20 บาท กองในเตียงเนี่ยมันไม่ใช่แล้วครับ ครับ วันนี้ผมพอเท่านี้นะครับ แบตสิหมดครับ เอาตอนนี้เขามาเราช่วยกันครับ สวัสดีครับ